อ๋อ เรามาพัฒนาคูเมืองย้ายบัวนะคะ ที่มันแน่นอยู่กับสระเนี้ย เอาไปปลูกสระที่มันไม่มีบัว เพราะบัวตอนนี้กำลังขึ้น แล้วก็กอมันแน่นมาก เราจะขยายบัวเนี่ยให้เต็มคูเมืองเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราทำตรงนี้ จะมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนตามเจตนารมณ์ที่ท่านผู้ว่าราชการท่านบอกนะคะ ก็วันนี้เทศบาลก็ เอาคนงานสวนนะคะ แล้วก็เด็กโรงเรียนเทศบาลสามของเรามาร่วมกันพัฒนารวมทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลด้วย
ในอนาคตเทศบาลอยากให้ตรงจุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าเป็นยังไงบ้างไหมคะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นจุดขาย เป็นไฮไลท์ เป็นจุดเช็คอิน คือเป็นทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็พอดีมันเป็น คูเมืองโบราณด้วยนะคะ เข้ามาก็จะได้เห็นว่ามันทำไมสวยอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่พัฒนาเราไม่ตกแต่งอะไรก็จะเป็นหนองน้ำเก่าๆที่สกปรกเลอะเทอะรุงรังอะไร เพราะว่ากรมศิลป์เนี่ยตามปกติเขาก็ไม่ค่อยให้เราทำอยู่แล้ว แต่อันนี้เป็นของกรมศิลป์แต่เราขออนุญาตเอามาพัฒนาแต่ไม่ได้แตะต้องอย่างอื่นนะคะ เพียงแต่ดูแลให้สะอาด แล้วก็ใส่ต้นไม้ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตก็จะใส่ไฟฟ้าตกแต่งให้สวยงามด้วย
ได้ครับท่านนะพี่ไอ้ ครับท่าน